คูณ30เกือบทุกช่องแล้วทุกท่าน โอ้โหถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันมีคูณ40มา1ช่องนะครับผมโอ้ยแจมแจมแจมครับผม เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนและเกมที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้ก็คือต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับขอเรียกเป็นชื่อภาษาไทยแล้วกันเพราะว่าชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยยาวมาก <laughs> อัตราชนะอยู่ที่ 95% นะทุกคนวันนี้จะเป็นไงนะครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป มาครับผมทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมของต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับผมโอ้ชื่อภาษาอังกฤษอะไร prosperity อะไรสักอย่าง <laughs> โอ้ยผมก็อ่านยากนะมันยาวเกินปุยหมุยนะครับผมเกมนี้ผมมาซื้อฟรีสปินให้คุณได้รับชมนะครับผมวันนี้โอ้โห 6,000 บาท 6,000 บาทนะครับผม bet 80 ซื้อที่ 6,000 บาทนะทุกคนใครแบบอยากลองมาลองดูได้เลยครับผมขอกระซิบบอกตรงนี้เลยว่าแตกดีใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับเกมนี้นะทุกคนเอาละครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะทุกคนโอเคครับผมไปดูเกมกันโอ้โหนี่ครับผมสตาร์ทมา3ช่องนะครับผมแล้วก็ถ้าเผื่อได้ซองแดงเนี่ยมันจะเปิดช่องใหม่ให้เราไปเรื่อยๆนะทุกคนตามช่องที่ซองแดงลงเลยนะโอเคครับผมไป โอ้โหจังหวะนี้ซองแดงมาเพิ่มนะโคตรสวยนะครับผมก็จะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะทุกท่าน โอ้โหซองสีทองมาก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นตัวแจกให้เรานั่นเองครับผมโอ้โหสำหรับคุณผู้ชมนะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมโอ้โหช่องสีทองมาอีกแล้วนะครับผมซองสีทองไม่ใช่ช่องสีทอง <laughs> โอ้ย วันนี้เสียงอาจจะขาดขาดหายหายไปบ้างขออภัยคุณผู้ชมไปด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้คูณ11มี3ช่องแล้วทุกคนแล้วก็มีคูณ9มีคูณ6คูณ4โอ้ยก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับผมต้องแบบนี้สิครับโอ้โห หมายผมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนเกมนี้เล่นแบบโคตรง่ายคุณสามารถเปิดทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมันทำงานของมันเอง <laughs> คุณไม่ต้องมานั่งกดนั่งกดนะทุกท่านไปลุยกัน โอ้โหถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะทุกคนขึ้นแบบหลัก10เกือบทุกช่องเลยนะ ซองแดงมาแบบนี้ก็แจ่มแมวครับผมทุกคนเพิ่มมาอีก1ช่องโอ้โหเป็นคูณ2นะ โอ้ยถือว่าใช้ได้นะเกมนี้ใครเคยยังเขาเรียกว่าอะไรนะใครไม่เคยลองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองเล่นดูนะครับผมถ้าเผื่อพูดแบบติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนแบบตัวเลขมันเยอะผมตาลาย <laughs> โอ้ย ช่องมาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับผมซองแดงแบบนี้ก็สวยๆครับผมมาไปกันเรื่อยๆครับผมวันนี้ โอ้โหเมื่อกี้เห็นซองสีทองเกือบหยุดนะคุณผู้ชมถ้าได้ซองสีทองก็จะเพิ่มขึ้นไปอยู่อีกข้างบนอีกนะผมเป็น3ช่องนะ โอ้โห ตอนนี้ก็ถือว่าตัวคูณของเราก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะทุกคนโอ้โหจะแตกขึ้นคูณ30สักช่องไหมนะ โอเคผมถือว่าใช้ได้นะทุกคนโอ้โหแต่ว่า ได้อยู่ละก็ยอดรวมของเราไปเท่าไหร่ครับผมตัวคูณของเราอยู่ที่253นะครับผมคูณ80 บาทเงินรางวัลรวมของเราปิดไปที่เท่าไหร่คุณผู้ชมปิดไปที่ 20,000 กับอีก240 บาทนะครับผมถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าเราซื้อไป 6,000 บาทนะครับผมโอ้โหกำไรอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะทุกท่าน ลุยกันต่อผมขยับเบ็ดเป็น100นะครับเดี๋ยวผมซื้อเพิ่มอีกสักรอบแล้วกันนะสำหรับฟีเจอร์หรือว่าฟรีสปินนะครับผมรอบนี้ใช้ 7,500 บาทนะครับเพราะว่าเราขยับ bet เป็น100 บาทนั่นเองคุณผู้ชมโอเคผมโบนัสมา3แบบนี้ก็โอเคแล้ว ตอนแรกอาจจะแบบเขาเรียกว่านะตอนแรกก็ลุ้นแบบ4ช่อง5ช่อง <laughs> 4ช่อง5ช่องแต่ว่าไม่มานะ โอ้โหโอเค3ช่องก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ลุยกันต่อเลยทุกคนสตาร์ทมา3ช่องเหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหซองแดงมา2ช่องเลยนะรอบนี้ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันครับผม หมุนกันไปต่อเลยครับผมยังไงจังหวะนี้โอ้โหมีซองแดงมา1ช่องนะทุกท่านโอ้โหแล้วก็ขึ้นเป็นซองสีทองขึ้นไปข้างบนเป็นตัวแจกนะ ลุยกันเลยโอ้โห ซองแดงแรงฤทธิ์มาแบบนี้ก็สวยๆเลยครับผม โอ้ยเนี่ย ผมสามารถแบบคลิกแล้วก็ไปทำนั่นทำนี่ได้เลยนะทุกคนสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเขาเรียกว่านะคุณผู้ชมที่แบบอาจจะมีเวลาไม่ค่อยว่างนะครับลองซื้อฟรีสปินแล้วก็ปล่อยให้มันเล่นๆของมันไปนะทุกคน เกมนี้ผมเวลาผมซื้อเนี่ยถือว่าได้กำไรบ่อยมากๆนะครับผม โอ้ยถือว่าโอเคโอเคเกมนี้ ไปครับผมลุยกันต่อเลยทุกคน โอ้ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ มาแบบหลายช่องจัดๆครับผมเป็นคูณ9แล้วนะครับ เนี่ยมันรวมกันนะทุกท่านแล้วก็จะกลายเป็นซองสีทองนะครับผมโอ้ยแจ่มแมวใครเคยเล่นเกมนี้แล้วพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับ ลุยกันต่อเลยทุกคน ตอนนี้ก็แบบคูณ18ช่องหนึ่งคูณ19แล้วนะทุกท่านถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่ามาเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยไหมโอ้โหคูณ3มานะครับผมโอเค แจ่มแมวครับผมแบบนี้ลุ้นกันยาวๆนะทุกคนแบบนี้ ลุยกันต่อครับ โอ้โหก็แจกกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย ตอนนี้มีคูณ23มาช่องหนึ่งแล้วนะทุกท่าน โอ้โหมาแบบมาดีจัดๆทุกคนผมลุ้นให้มันแบบเต็มทุกช่องนะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะได้คูณเท่าไหร่นะครับถ้าเผื่อมันแบบเต็มครบทุกช่องนะ โอ้ผมว่ารอบนี้ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วชัวร์ๆคุณผู้ชม จะลุ้นกันนะผมว่าจะมีแตะถึงคูณ30ไหม โอ้โห ไปครับผมก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะสำหรับตัวคูณของเรา โอ้โห ได้อยู่ครับผมทุกท่านไป จัดไปครับผมต้นไม้แห่งโชคลาภเลยครับแต่ว่าผมแบบตอนแรกผมลองมาเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะ อ่านชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมโอ้โหชื่อโคตรยาวทุกคน <laughs> อ่านก็ยากด้วย โอ้ย โอ้โหมาแบบเรื่อยๆเลยนะทุกท่านได้ลุ้นกันยาวๆครับผมวันนี้ โอ้โหแต่คูณ30ไปหลายช่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้ครับผม ไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหทุกท่านผมดูแจกแบบดีจัดๆ <laughs> ใครไม่เคยลองไปลองดูเลยนะเกมนี้ต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับเป็นเกมของค่ายสล็อต PG นะทุกท่าน โอ้โหแต่30เกือบทุกช่องแล้วนะเนี่ยคูณ30เกือบทุกช่องแล้วทุกท่าน โอ้โหถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันมีคูณ40มัน1ช่องนะครับผมโอ้ยแจมแจมแจมครับผมยอดรวมของเราครับผมเท่าไหร่ทุกท่านยอดรวมของเราอยู่ที่406นะครับสำหรับตัวคูณของเราคูณ100ไปครับผมเงินรางวัลรวมของเราปิดไปที่เท่าไหร่เอ่ยทุกคนโอ้โหปิดไปที่ 40,000 กับอีก600 บาทนะครับสำหรับเงินรางวัลรวมของเราโคตรแจ่มคุณผู้ชมโอ้โหใครไม่เคยเล่นนะครับไปลองดูได้นะทุกคนคลิกมาได้เลยนะครับเป็นเกมของค่ายสล็อต PG นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมรวมถึงสนใจนะครับที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนสำหรับในวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกระผม Boy and the Gang ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ